สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับมาเจอผมแล้วในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas ครับเป็นยังไงบ้างครับสงกรานต์ครับหยุดไปหลายวันนะครับก็เที่ยวกันสนุกไหมนะครับก็อ่าก็ไม่ผมไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับเนื่องจากว่าวันหยุดยาวนะครับและอย่างหนึ่งก็ วันหยุดก็จริงครับแต่ว่าไม่ไม่ได้หยุดเลยงานเยอะนะครับก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามให้กับ เอฟ ซี เอฟ ซี ตอบคำถามมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานใน Facebook ครับถามมาเกี่ยวกับ ระบบแก๊สนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างเกิดจากสาเหตุอะไรทีแรก เอฟ ซี ถามมาอย่างเงี้ยครับติดบ้างไม่ติดบ้างมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับผมนะครับ ทีแรกผมก็ยังงงอยู่ครับคือว่าติดบ้างไม่ติดบ้างคือมันเป็นของใหม่หรือมันเป็นอของเก่าที่ใช้แล้วนะครับผมเลยถาม เอฟ ซี ว่า อันดับแรกก็คือผมจะขอดูรูปก่อนนะครับว่ารูปที่ เอฟ ซี ใช้กับ pvcgas ที่ เอฟ ซี ใช้อยู่นะมันเป็นระบบแบบไหนบอลวาล์วหน้าหลังหรือว่าวาล์วออโต้หน้าหลังวาล์วกันย้อนนะครับแล้วก็ ใช้ระบบไหนเพราะบางที การจูนแก๊สพวกนี้ครับแต่ละระบบมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือรูอากาศที่ใช้นะครับแล้วก็เข็มที่ใช้นะครับส่วนประกอบมันเยอะนะครับ แต่ดูหมดแล้วครับ เอฟ ซี บอกว่าที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้ คือไม่ใช่เป็นของใหม่ครับก็คือเป็นของที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ครับใช้ไปใช้ไปเลยทีนี้มันติดบ้างไม่ติดบ้างมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรผมอ่าก็แนะนำไปแล้วนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างแต่วันนี้ผมนึกขึ้นได้คือมาทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ดีกว่าเพราะ เอฟ ซี มีหลายๆท่านนะครับที่ใช้อยู่แล้วนะครับใช้ใช้ไปใช้ไปเลยทีนี้มันเกิดติดบ้างแล้วก็ไม่ติดบ้างและบางครั้งก็มันจะไม่ติดนะครับอ่าอันดับแรกครับผมจะถามว่า ดูขั้ว spark หรือยังนะครับเพราะส่วนมาก ปัญหาแรกในการ pvcgas ที่เราใช้อยู่ถ้าเราใช้อยู่คือมันติดตามปกติแต่พอใช้ไปนานๆปุ๊บกับมันจะไม่ติดมันก็เกิดจากขั้ว spark นะครับเนื่องจากว่าขั้ว spark นะครับท่อรังเพลิงเราใช้ไปนานๆยิงไปหลายๆครั้งนะครับ ท่อรังเพลิงนะครับมันสะสมความร้อนทำให้ท่อรังเพลิงมันร้อนแล้วก็ขยายตัวแล้วก็มันจะทำให้ขั้ว spark มันขยายตัว ของท่อจากท่อด้วยที่ท่อมันร้อนครับแล้วทีนี้ เข็มมันห่างนะครับมันเลยไม่ spark ผมให้ดูตรงนั้นก่อนนะครับแต่ถ้าเข็มถ้าเกิดว่าขั้ว spark ไม่ spark เราก็หาไขควงหรืออะไรก็ได้เหล็กอะไรก็ได้งัดนะครับให้มันเข้ากันหาอยู่ประมาณห้ามิลนะครับ อ่าแล้วก็ลองกดดูว่าติดหรือเปล่าถ้าไม่ติดก็เข้าอีกนิดนึงจนกว่าจะติดนะครับติดให้เป็นไฟสีขาวนะครับสีขาวอย่าเป็นสีสีแดงสีแสดอย่างนั้นพวกนั้นนะครับคือว่า เข็มมันจะความหรี่มันน้อยครับจุดว่าไฟมันจะน้อยทำให้ การจุด spark เผาไหม้มันจะไม่ อ่าไม่สมบูรณ์ทำให้ pvcgas ของเราไม่แรงนะครับก็คงเข้าใจครับ อันดับที่สองก็คือไปดูเข็มนะครับ ถ้าเราใช้ไปนานๆครับเพื่อนสมาชิกต้องเข้าใจด้วยว่าเข็มนะครับอ่าถ้าเราใช้ไปนานๆครับมันจะเกิดปัญหาตรงที่เข็มนะครับโดยเฉพาะเข็มเบอร์ยี่สิบห้ากับเบอร์ยี่สิบสี่นะครับแต่ส่วนมากจะเป็นเบอร์ยี่สิบห้ามากที่สุดเพราะว่ารูมันเล็กนะครับพอรูมันเล็กทีนี้ครับแก๊สที่มันฉีดพุ่งออกไปครับมันเป็นความเย็นครับจุดต่ำกว่าจุดเยือกแข็งครับและทีนี้ ทำให้ปลายเข็มที่มันเล็กอยู่แล้วครับมันจับเป็นก้อนน้ำแข็งทำให้ ปลายเข็ม มันตันนะครับพอมันตันแล้วทีนี้แทนที่ว่าแก๊สมันจะออกตามปกติครับแก๊สมันออกได้น้อยนะครับพอออกได้น้อยทีนี้ครับอัตราส่วนผสมอของแก๊สกับอากาศที่ดึงจากรูอากาศเข้าไปในท่อรังเพลิงครับมันสัดส่วนไม่เท่ากันนะครับทำให้มันไม่ติดนะครับและทีนี้วิธีแก้ก็คือ ถอดเข็มออกมาครับเราจะเราต้องใช้วิธีสวนผมทำคลิปไปหลายครั้งแล้วเกี่ยวกับการสวนเข็มนะครับเฉพาะ ตัวเข็มในงาน pvcgas ของเรานะครับถอดเข็มออกมาครับถอดปลายออกมาแล้วเอาปลายมันจุ่มจุ่มเข้าไปในหัววาล์วแก๊สกระป๋องแก๊สนะครับแบบที่เป็นสีแดงเห็นไหมครับกระป๋องแก๊สเล็กครับจุ่มเข้าไปครับแล้วก็กดนะครับกดไอ้แก๊สมันพุ่งเพื่อจะสวน สิ่งที่อุดตันอยู่ปลายเข็มครับให้มันออกจากตูดเข็มนะครับ แล้วก็นี่ก็คือวิธีการแก้ง่ายๆอันดับแรกครับอย่าไปเอาหลายคนหลายท่านนะครับเอา สายไฟเล็กๆครับเอาไปสวนอย่าทำเด็ดขาดครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแย่ไปแล้วครับมันหักติดข้างในเรียบร้อยเลยครับลำบากนะครับอ่าเอาใช้วิธีการสวนจะดีที่สุดเพราะส่วนมากวิธีการสวนนะครับมันจะดีมากนะครับมันจะรวดเร็วแล้วก็ได้ผลดีกว่าดีกว่าเราเอาอ่าลวดอะไรไปแย่นะครับอันดับที่สองเนื่องจากว่าเราใช้ไปนานๆครับแรงกดของเรานะครับกดกระป๋องแก๊สทำให้มีผลต่อปลอกเข็มแล้วเข็มมันหลวมนะครับทำให้เข็มมันยุบเข้าไปนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเข็มมันยุบเข้าไปเราต้องดูก่อนว่าปลอกเข็มมันเสียหายหรือเปล่านะครับหรือว่าตัวเข็ม ตัวเข็มอ่าตัวเข็มที่ล็อกของมันนะครับแต่ส่วนมากนะครับ จะเป็นปัญหาที่เข็มมากกว่านะครับเข็มบางทีมันไม่ลงล็อกนะครับก็พยายามดูให้ดีเวลาใส่ครับมันลงล็อกหรือเปล่าเพราะบางคนอ่าเทสอยู่เล่นอยู่ดีๆครับแล้วทีนี้อ่ากระป๋องแก๊สมันหลุดหรือว่ากระป๋องแก๊สมันหมดครับแล้วทีนี้ <coughs> เปลี่ยนกระป๋องใหม่ โดยเอาเข็มมาสวมสวมเสร็จปุ๊บเอาสวมกลับเข้าไปนะครับตรงหัวพ่นแก๊สทีนี้มันไม่ลงล็อก พอไม่ลงล็อกทีนี้ครับ อย่างว่าครับมันเลยเข็มพอไม่ลงล็อกเข็มมันก็ไม่ไม่ตรงที่อ่าเราตัดไว้ที่เราจูนไว้ครับมันก็ส่งผลทำให้มันไม่ติดเราต้องแย่นะครับสวมเข็มเข้าไปใน ตัวปลอกหัวพ่นแก๊สนะครับเราต้องดูดีๆด้วยว่ามันลงสวมสุดไหมมันปลอกมันลงลงล็อกของมันหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่านะครับถ้าอย่างนี้มันไม่มีปัญหาแล้วเราก็ไปดูที่ว่า เข็มกับปลอกเข็มมันมีปัญหาหรือเปล่ามันยุบหรือเปล่าเราสังเกตว่าเข็มนะครับเวลาเรากดปุ๊บครับมันยุบยุบอ่ากดจาก จากแรงกดของเราครับดูว่า มาเราพอเรากดปุ๊บมันก็จะเลื่อนเข้าไปพอเราปล่อยมันจะหลุบหลุบกลับเข้ามานะครับเพราะว่าบางทีผมบอกแล้วว่ามันเกิดจากการหลวมการสึกหรอของมันก็ทำการเปลี่ยนเข็มนะครับเปลี่ยนเข็มแล้วก็เปลี่ยนปลอกจะดีที่สุดนะครับแต่ส่วนมากนะครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็เปลี่ยนปลอกจะดีที่สุดเพราะปลอกมันจะสึก สึกมากกว่าตัวที่เป็นเข็มนะครับ นี่ก็คือ <coughs> สาเหตุนะครับที่ใช้ไปแล้วมันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ปัญหาทุกอย่างครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเกิดว่า เอฟ ซี ถามมาอย่างว่าพี่ครับของผมไม่ติดเป็นเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับอ่าถ้าถามอย่างนี้ครับมันตอบยากนะครับเราต้องอ่าเหมือนในใต้คอมเมนต์ครับ เอฟ ซี ถามว่าพี่ครับมันไม่ติดต้องแก้ยังไง อย่างถ้าถามอย่างนี้ครับถ้าผมก็คงจะตอบไม่ถูกครับทักมา Facebook ดีกว่าครับบาโจพิสิทธิ์นะครับก็จะได้พูดคุยกันยาวกว่าถ้าเกิดเป็นตอบในคอมเมนต์ใต้อ่า YouTube ครับมันจะตอบยากนะครับไม่เหมือนกับ Facebook ครับบางครั้งไม่เข้าใจก็ผมจะโทรคุยจะดีที่สุดเพื่อเข้าใจครับเพราะว่าบางทีอธิบายนะครับมันไม่เข้าใจแล้วอย่างหนึ่งถ้าอธิบายยาวก็เกิดก็พิมพ์กันเหนื่อยครับ เลยต้องโทรมันจะดีที่สุดนะครับก็ตามนี้แล้วกันนะครับมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นตัว ตัวสั้นตัวยาวในตัวเดียวกันนะครับมีมีการรังลูกเลื่อนนะครับใช้ได้ทั้งลูกหัวโดมแล้วก็ลูกเหล็กนะครับก็ เอฟ ซี อยากให้ผมทำให้เป็นตัวอย่างนะครับก็ เอฟ ซี กะมาเลยว่าต้องเอากันนี้ขนาดเท่านี้ความยาวเท่านี้เท่านี้นี้นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมเลยต้องตาม ทำตามคอนเทนต์ที่ เอฟ ซี ขอมาครับและจะทดลองให้ดูว่าตาม เอฟ ซี ที่ เอฟ ซี ว่าออกแบบเป็นตัวอย่างแล้วมันจะดีอย่างที่เขาคิดหรือเปล่าผมจะผมจะทำเสร็จแล้วก็จะมาทดลองให้ดูนะครับสำหรับตัวตั้งสั้นตั้งยาวนะครับแล้วก็ลูกเลื่อนใช้หัวโดมแล้วก็ใช้ลูกเหล็กในตัวเดียวกันนะครับคือครบเซตใน โฟร์ in วัน นะครับคอยดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนนะครับติดตามคลิปหน้าด้วยกันครับผมสวัสดีครับ